สบายดีทุกคน ทักทายสบายดียามเช้าๆนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อยู่ที่เฮือนของอาไทยจักเฮ็ดหยังแต่เช้าบ่เพิ่น ขมุกขมุมพี่น้องบอกว่า
ไก่หลาย
เฮ็ดหยังอาไทยเนี่ย
คือว่ากินไก่สองสามตัว
กินไก่หลายเด้อพี่น้องวะ
สบายดี เอฟ ซี ของสายลม
ฮะ มากินไก่หลายจังเลยวันนี้ ฮะ
รวยซะอย่าง
คนรวยบ่
คนรวย
เบิ่งว่าไก่เต็มเฮือน
บ่แม่นพี่น้องบ่แม่นอันนั้น
ไก่เต็มเฮือนเพิ่นพุ่นน่ะ
ที่ฆ่าไก่สองตัวมานี่ก็ ก็ย้อนเสี่ยวสายลมนี่แหล้ว
โอ้
แล้วก็พี่น้องแถวนี้แหละป้องปายที่นี่แหละ
เออ
สิหาเพิ่นไปเกี่ยวข้าวซอย
ๆเออ
ที่โน่นหนึ่งก็จ้างหั้นแหละแล้วก็ก็เลยบ่มีหยังกินก็เอาจับไก่นี่แหละพอได้เห็นไก่นี่แหละว่า
อืมๆ อืมๆ
เลือกเอาต้นเหลืองๆแล้วได้เสี่ยวกินนี่
แม่นบ่
โอ้
ปานนั้นนะ
อยากกินอยากกินไก่แซ่บต้องสังเกตเบิ่งไก่เด้อตอนเฮาคั่วจะฮู้ว่ามันเหลืองบ่เหลืองก็
เอ อ
จับเบิ่งเปิดเบิ่งหนังมันก็ได้
เลี้ยงแล้วแม่นบ่
มันจะออกเหลืองตีนมันนี่ออกจากสีเหลืองนี่เอาคั่วนี่
เออๆ
เวลาเฮาต้มกับปิ้งก็มันแซ่บโลดไก่แบบนี้ เนาะ คันไก่แบบตัวธรรมดาแบบนั้นน่ะบ่บ่กินก็ได้ขายโลด
อืม
แค่แบบนี้เอาไว้นี่ เฮาสิพาพี่พาน้องไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้
อืม
พาไปเกี่ยวข้าวนำกัน เอฟ ซี
เกี่ยวข้าวแก่น้ำบ่
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่แล้วฮอดยามตัดกกข้าวได้เด้
อา
เนาะเฮาสิพาเพิ่นไปเบิ่งเสี่ยวก็บ่ทันเห็นในนาเฮาเป็นจั่งใด
ๆเออเออไปเบิ่งหน้าจากแล้วมัน
อืม ก็บ่หลายปานใดดอกประมาณห้าเฮกตาร์นี่แหละ
<laughs> เมื่อก่อนแล้วกูเกี่ยวบ่ได้กูเป๊ะปะจะ
โอ้ย
เยอะเกิน
ธรรมดา ค่อยเกี่ยวไปพี่น้องเอ้ยเกี่ยวซ้ำซ่านจิตสิมาจะเอาอัน
อืม
คนมาหลายๆเด้เอาลูกน้องมาหลายๆ
อืม อืมๆๆ
มาเกี่ยวนะเกี่ยวพอได้ตอนมันเหลืองมันสุกโอ้ย สามสี่ ไร่นึงดอก
เออทำสิให้เนาะ
อืมของเขา สามสี่ ไร่ของเฮาเจ็ดแปดไร่
<laughs>
เว้าไล่ให้ย่านบ่มีผู้จักไป ขี้คร้านบ่ได้เด้เมียบ่ทันได้บ่สิขี้คร้านอีกแหละ
เออๆๆๆๆสิเมื่อปะก่อนนะ
โอ้แต่กันไดวะ เมื่อใด
หลายคนเฮกตาเฮกตาพี่ไปอยู่ไหวนะมั้งเนาะ
เมื่อ บ่ได้นอนมื้อคืนนี่ก็ นอนอยู่นอกคืนนี่ก็ได้
ไปค้างเมียในห้องอีกแล้ว
ยังบ่ได้ปากนำกันอยู่
ค้างเมียในห้องอีกแล้ว
แม่
<laughs> ลึกอีหลีอาไทย
ยังบ่ได้ปาก
เก่งค้างเมียในห้อง
บ่ได้สนเลย เป็นแต่ได้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่ไร่นาพุ่นแหละเนาะแต่ว่าอาหารเช้าเฮามีแล้วเฮามี
อื อๆๆมีเออๆๆ
ลาบหมูกับต้มปลาคอ
โอ้ว้าว
ปลาคอมาเมื่อน่ะพี่
อาๆตึกบ่บ่ตึกเองว่ะ
เฮ้ย โอ้ใส่เอาไปเขียดไปใส่มาได้เด้
อืม
มาให้เมียต้มสองตัวปึ๊บบ่
ติเออๆ <laughs> ก้อยก้อยโอ๊ยตาย
โอเคไปเจอกันอยู่พุ่นแหละ
อาๆโอเค
อยู่ไร่นาพุ่นแหละว่าภาพบรรยากาศอยู่ทุ่งนามันเป็นจังได
โอเคๆเจอกันพี่น้อง
เนาะ เพลงเฮาบ่ต้องถามถึงดอก เป็นจังไดเจ๊งแล้วเจ๊งบ่ทันได้ออก
<laughs> ใช่ว่าอัดเพลงกับอะไรมาแฮง
เจ๊งแล้วจังว่า
อืม ไปเพลงแล้วไปพากันไปกินที่ร้านเบียร์หมดบ่ผมมีเงินถ่ายมิวสิก
หมดเงินก่อนเขาเขาลบเพลงซ้ำ
ผมมีเงินถ่ายมิวสิก ผมมีเงินถ่ายมิวสิกเจ้า
อัดเพลงแล้วไปกินเขาลบเพลงเลย
โอ้ย
เจ๊งกับบาท
อาไทยครับลึก
ไปไปไปเจอกันอยู่พุ่น
อยู่ไส
อยู่ทุ่งนา
ตรงหน้านะอืมๆตอนนี้เราอยู่ที่เฮือนของอาไทยพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นก็จะเฮ็ดหยังขมุกขมุมอยู่ สิมาเกี่ยวข้าวใส่เพิ่นมื้อนี้พี่น้อง สำหรับอาไทยเพิ่นก็กำลังคั่วไก่ไว้กิน
เกี่ยวละล่านะบ่ได้กินนี่
อ่าไว้กินตอนเที่ยงเพิ่นว่าพี่น้อง
ไปกินอยู่เฮือนพุ่นแหละ
เขาก็บ่ให้กินน้ำอีกได้มาเกี่ยวข้าวซอยละ คั่วไก่ใส่ข้าวสิเอาเข้าตู้เย็นไว้เพิ่นว่า พิลึกอีหลี
คั่วไว้เสือไก่ป่นกบพุ่นให้กิน
เออคั่วไว้เออคั่วไว้ใส่เข้าตู้เย็นนั่นเป็นพิลึกอีหลีอาไทยที่แฮงเลยเนาะ หมูมาซอยซำนี้หรือบ่ให้กินซะว่าไก่คั่วแล้วก็ได้
หมอมันมีอาหารต่างหากแล้วแกงหน่อไม้
มึงกว่า เอ อ แกงหน่อไม้หั่นน่ะพี่น้อง
อาหารแซ่บกว่านี้ก็มีนะ
อืมๆอาไทยครับพิลึกอีหลีพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวใส่เพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีบ่ได้มีอัน เวียกไปทางไหนวันอาทิตย์แน่เนาะ เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาให้พี่น้องได้เบิ่งกันมื้อนี้พี่น้อง สำหรับ ช่องของเรา สายลมถิ่นเซโน Channel เฮ้ย ไปไปเกี่ยวข้าวไป ไปบ่เกี่ยวข้าว ไปบ่ ไปบ่เกี่ยวข้าวนะ ไปเกี่ยวข้าวไป ไป เนี่ยบ่ปากเออๆชี้
ลูก
ลูกไผนี่ฮะ
ลูกพ่อ
ลูกไผ
ลูกพ่อ
<laughs> ลูกพ่อ
ลูกพ่อสิครับ ลูกพ่อสิครับนี่ลูกพ่อสิครับ ชาวไทย
เอ้ยเอ้ยเบิ่งก็ ไปกับเขาไป ไปเขาน้ำพอไป ลุก ลุกไว้ บ่ไป <laughs> บ่ไป เออโบก็งามมาลีใบเฟิร์น ใหญ่แล้ว
ดี
ใหญ่แล้ว <laughs>
ดีเตะมันดี
ตอนนี้ฮอดนาไทยแล้วทุกคน กว่าสิฮอด บ่ธรรมดา อะไรปีหน้ามาแน่อาไทย
จื้อจื้อ
จื้อบ่ล่ะจื้อ
จื้อเด้อ
จื้อเสียงเอา
นี่จื้อ
<laughs>
หมอมาเกี่ยวข้าวจะเก้าโมงยังบ่ฮอด
หลงทางพี่น้องก็ไกลโพด
บ่ถ่ากินข้าวเที่ยงเลยซะจังมา
ไกลเกิน มากับเพื่อนเองนะพี่น้องเอ้ยนี่ก็เพิ่นพาหลง
บ้า
หน้าตัวเองยังมันพาหลงนี่นะว่ะ
มาไปมามัน
โอ้ตาย
คือบ่ ถ่ากินข้าวเที่ยงเลยซะจังมา
สวยชั้นแหละ โอ้ฟ้าเพิ่นสิฮอดพี่น้อง
ไปไปไป ลงมาลงมา
ข้าวเพิ่น ใช้นาเฮาใช้เที่ยวพูดบ่
แม่นเบิดเลย
ป๊อพี่ลึกบนเขาสุกเป็นงาเพิ่นไว้พี่น้องนี่ ลึกเลย
ตัดละ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ยหน้าไทย เอามาเกี่ยวข้าวไปดิทุกคน
เอาจักจักก็มีแต่มาตัด
เกี่ยวข้าวซอยอาไทยไปดิทุกคน
เบิ่งคือว่าสบายอยู่ตัดแต่ว่าเวลาพูดพุ่งพูดเนี่ย
บรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นา
นักห้องดังบ่
ในห้องดังยังมารับจ้างเกี่ยวข้าวทุกคน มันมารับจ้างมาเกี่ยวข้าวนาตัวเองเนาะ
นักห้องดัง
โอ้เกี่ยวเห็นแบบปั่นๆไปนั่นนะพี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้อง
ลูกชาวนาของแท้
ลูกชายชนะได้เป็นว่า ตอนนี้ก่อนที่ลงต้องถ่ายคลิปก่อนทุกคน <laughs> ว้าว เขาเรืองเต็มอ่ะ ไห่เลยพี่น้องเนาะ เต็มทุ่งเลยนี่แม่นเบิดนี่พี่น้องนาเพิ่นโอ้สุดหูลูกหูลูกตา
นี่เฮ็ด ก็แล้วว่านี่
แม่นเบิดเลยเนี่ย
มันสิยากผู้มัดมัน
ก่อนสิลงพี่น้องถ่ายคลิปก่อนนะพี่น้องเนาะ
คะแนนบ่แล้วก่อนเด้
ตอนนี้เฮาก็กำลังกำลังสิเกี่ยวทุกคนเดี๋ยวเฮา
บ่แล้วดอกคอย
ขอตัวเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเนาะแล้วสิเก็บภาพบรรยากาศเป็นระยะระยะให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะพี่น้อง
สิพาไปกิน สิพาขึ้นไปกินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงพุ่นนะ
แต่ถ้าไปเกี่ยวเที่ยงเราจะถ่ายคลิปวันหนึ่ง <laughs> เกี่ยวได้ประมาณไห้หนึ่งกินข้าวเที่ยงเลยพี่น้อง เพราะมันสวยมันฮอดสวยพี่น้อง พี่ลึก
ตัดจะได้เรื่องเงินดี
เออ ตอนนี้ไทยเริ่มเก็บแมงมันเลยทุกคน โอ้ แมงมันจากตัวอะไรไทย
อะไรตัวเดียว
เลยตัวเดียว
ตัวเดียวก็ถ่ายแล้วนะ
โอ้ถ่ายแล้วแล้วอ่ะ ป้า
ข้างหลังกันดิ
ใส่ธง ใหญ่ที่เสียแมงมันเนาะ โอ้ ห่อยแล้วบัดเพิ่น
ใครมีเรามาฝากเด้อ ใครมีเรามาฝากไว้ เมื่ออะไรก็ได้กินเด้อ
บรรยากาศเฮาไปเกี่ยวข้าวถึงพี่น้อง หาคน ผู้นาไทยบักสุดถูกพี่น้องเที่ยง เพื่อสิแล้ววันนี้มันง่าย
ก็เป็นลายแห้ง
ล้างแห้งอะไร
เรื่อย
ไม่สิไหวนี่พี่น้อง
เรื่อยๆบ่ไหว
โอ้ทงแมงมันเพิ่น มาลุ้นกันว่าสิได้หลายสิได้แมงมันนะครับ
ชอบว่า
จอมหาอยู่หากินเพิ่น ยามมันน่ะยามดำมันก็ไปอันหาใส่เบ็ดกบ ตัวนี้มาเกี่ยวกับไปลุกเพิ่น เก็บแมงมันไปนำ
มีลูกมีเมียแล้วมักนั่น
เออนั่นเนาะ
เกี่ยวข้าวก็ไวอีกเด้ เกี่ยวข้าวก็ไว
อ่า
ตัดมือตัวเอง ไวโพด
เกี่ยวมือตัวเองเพิ่นบ่
ไวโพด
อืม เกี่ยวได้หลายเติบมาเช้านี้ทุกคนโอ้แต่แต่พูดมาเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่น้องโอ้ หาหกคนเราเลยลุยไปลุยไปนี่พี่น้อง กับทีมงานอาไทยชาแนล โดยเฉพาะใช้ไม้กรุ๊ปมันบ่เห็น
โอ้บ่ได้ใส่ตา
เอ่อฮ้อนบ่เชียว ฮ้อนแห้งบ่
ลืม
ลืมยัง
ข้าไก่คะแนนว่าจะมาให้กินมันได้แต่บักถั่ว
ลืมไก่อยู่ใช่
ป้าอยู่เฮือน ยาอดเอาเนาะกินตอนแรงเอา
<laughs> เนี่ยกินแบะเห็นแบะกินลายเตี้ยวเลยแหละ
เฮ็ด แม่ก็ได้นะกินตำบักถั่วมันลืมไก่อยู่เฮือน
หมอมีแบะน้อยนี่ปะ ลายเตี้ยไปหน่อยไป
ตั้งเฮ็ด
เห็นนี่เป็น
บ่แม่นเฮ็ดติลืมได้ไก่กลัวแล้วไก่บ่มีไผเอามาเลย
แต่ลืมบ่ ตั้งลืมนี่ลืมบ่
บ่ตั้งลืมนี่แหละ
บ่ดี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  ดีที่ลืมมันเบิ่ง
บ่บ่ กลัวตั้งใจจะเอามาคะแนนป้าไว้ตู้ลืมมันมาข้าวแห้ง
โอ้ หลายเตือนเลยเมื่อเช้านี้ทุกคน โอ้แต่ปุ๊เนาะ เห็นไปแล้วแนมเห็นไปแล้วเนาะพี่น้อง
บ่ได้หลายได้ฮอดแต่กกกุ้งน่ะ
กุกกุ้งนี้
บ่หลายซะ
เออกุกกุ้งนี้พี่น้องเขตชายแดน
กุ้งลงลุย
ก็หลายเติบ
โอ้กกกุ้ง
ก็หลายเติบได้จักสอบแต่ละปี
บ่ฮอดซ้ำบัดเขา
ได้จักสอบแต่ละปี
ปีกายได้หก หกสิบ ปีนี้ประมาณประมาณอยู่ประมาณสามร้อย
เออหน้าสำเก่า
หน้าทำเก่า
เอาได้สามร้อย
สามร้อยกระสอบ กระสอบเปล่าเลย
<laughs> โหด ประมาณนี้ทุกคน
กินข้าวเที่ยงไป
ไปใช้
พาไปกินข้าวเที่ยง เฮ้ยเที่ยงแล้วตูบ
ข้าวเที่ยงหรือข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงหรือข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเขาอยู่เที่ยงบ่
กินมะขามมะขามพร้อมเลยมะขามกันนี้
เฮ้ยมีแจมมะขามจะไหนคิดคิดคิดแจมมะขามจะไหนพะนะพี่น้องเนาะ
กินข้าวเที่ยงอยู่คนละ มา เอาอัน กินน้ำเดี๋ยว
ตอนนี้กำลังจะขี่รถไปเที่ยงนา เที่ยงนาของอาไทยทุกคน ไปลุ้นกัน ว่าเพิ่นสิมีหยังสู่กินหลังจากเกี่ยวข้าว ตอนเที่ยงนะนะ <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่งอาไทย
เขาบอกว่าตำบักถั่วตำบักถั่ว
ตำบักถั่วบ่
ยังจมอยู่
บ่แม่นนะตำบักถั่วคือว่ามีหยังนะ
ไปไปไป แม่งไปเบิ่งกันว่าสิมีหยังกินพวกเฮา
กินแบะกินหยังบ่กินแบะไปหยังวะ
ระดับหน้าไทยมีหยังตำบักถั่ว
<laughs>
จัดเต็มรถ
จัดเต็ม
ถั่วที่รอปดกบ
โอ้ปอ ครบเลยตัวไปก้านนะบ่
เออ
<laughs> ที่เรียกกะเลียไทย
จัดเต็มที่รอปดกบ
พาไปเบิ่งกันพี่น้อง มาเบิ่งเที่ยงนาเพิ่นพี่น้อง
เย็นสบายดีเลยเปิดเพลงได้เฮ็ด้
โอ
เอาลงคลิปเฮ็ดเพลงเด้อเพลงเอาเข้าได้เพลงแบบธรรมชาตินะ
คลิปได้บ่ คลิปก็ได้บ่
ธรรมดามันต้องเห็นเห็น ตอนไตเติ้ลมันตะวิดฮะเสนอว่าขอให้เห็นตูบก่อน
ฮะ ฮะ เอ้ยเติมก่อนบ่
เฮ็ดแบบหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนมาเด้
เด้ นี่ก็จะเห็นตูบนี่
หมุนไปหมุนมาแบบ
เออเออ นี่นี่นี่
ธรรมชาติบ้านนากันนั่นนี่แหละ
ธรรมชาติบ้านนาบ้านอาไทยพี่น้องโอ้เที่ยงนาเพิ่นคักอะไร ตรงไห้ตรงนาเพิ่นก็ได้เรื่องพี่น้อง จวดจัดสตูดิโอ วันนี้บ่คันไดอะเชีย
เด้
คันไดทางขึ้นบ่เนี่ย
ก็บ่ได้ขึ้นกัน
คักกะลีคันไดเที่ยงนาอาไทย
มาที่น้ำนี่ แดดมากินน้ำร้อนได้
เลือกกะลีเที่ยงนาอาไทยคักกะลี
นี่เด้
เออเดี๋ยวพุ่นบ่
นี่
พาขึ้นซะเฮา
นี่ครับเอาได้
ได้ก็หักแล้วขึ้นได้
ตา
บ่อาไทย
ตัวเองก็พอ ยกไปนำ
โอ้บรรยากาศพี่ลีคักเลยพี่น้องทุ่งนา
เย็นบ่
เย็นมากๆเลยพี่น้อง โอ้อาไทยคุณ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเฮาสิมามาจบก่อน เดี๋ยวติดตามชมอี
ปิดเลยบ่นี่ฮะ
พี ต่อไป มามาเบิ่ง อี พี ต่อไปนี่มี อี พี ต่อไปได้เชียว
โอ้ขึ้นมาปิดไวแต่ว่า
มันหลาย อี พี ได้มานี่
ปิดเดี๋ยวกูก็สิได้ถ่ายต่อแล้ว
มันมันสิยาวเกิน เนาะ เนาะไทยเนาะ
ปิดเลยวางไว้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวมีหยังก่อนสุดกินนี่มะขามบ่
เอามาเบิ่งมาเบิ่งนี่มาเบิ่ง
ส้มมะขามก็มีบ่เชียว
นี่
เดี๋ยวเพิ่นสิกินส้มมะขามโซ่เพิ่นพี่น้อง
เม็ดเดียวผมกันยา
พี่กะลีเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้จบก่อนพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ปิดเลย
บ๊ายบายสบายดี
โอ้ปิดเลยไวแต่ว่า
ปิดไว้เด้อบ่เอายาวเด้ถ่ายมาแต่เฮือนนี่เด้
ยังบ่ได้กินข้าวจ้ะ
ไปต่อ อี พี สองทุกคน